สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมนะครับ วันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ ผม วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูห้องทำงานตากอากาศโซล่าเซลล์นะครับ ของผมและเพื่อนช่างของผมนะครับ วันนี้มีประกอบงานให้ลูกค้าแถวบ้านนะครับ พอดี ท่านต้องการที่จะติดโซล่าเซลล์ระบบเล็ก ๆ นะครับ ก็เลยให้พวกผมเนี่ย ไปติดให้หน่อย ก็เลยยินดีนะครับ ก็ทำให้นะครับ ไม่ใช่ช่างแต่ว่าทำให้ได้นะครับ พอทำให้ได้นะครับ ถ้าไว้ใจนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูห้องทำงานกันเลยเนาะ ครับผมตัวนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์ 80 วัตต์นะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับ ถอดลงมาจาก เอาลงมาจากหลังคานะครับ มาเพื่อ support เป็นไฟสำหรับใช้เพื่อที่จะ เชื่อมต่อสายไฟ นะครับ ใช้ไฟเล็กๆน้อยๆนะครับ ผม นี่กับเพื่อนช่างของผมนะครับ ช่างวิทย์นะครับ ผม กับอุปกรณ์ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นชุดตัวนี้แหละเนี่ยตอนนี้กำลังจะประกอบอยู่เนาะท่านผู้ชม ตัวนี้เป็น charger นะครับ solar charger 30 แอมป์นะครับ 30 แอมป์ตัวนี้ ราคา 900 กว่าบาทนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ pure sine นะครับ 500 วัตต์ของ ซูเออร์นะครับ ภาพมันไม่ค่อยชัดเนาะเพราะสติกเกอร์มันไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ มันเป็นเงาๆอ่ะนะท่านผู้ชม 500 วัตต์ครับ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะใส่สวิตช์ แล้วก็พวกเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ DC เนาะสำหรับแผงแล้วก็ สำหรับแผงแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วตัวนี้มีโวลต์บอกนะครับ บอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เลยนะครับ เวลาลูกค้าใช้งานเนี่ย หรือเวลา ผู้ใช้งานเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปดูโวลต์ที่เป็นตัวเลข 11 โวลต์ 12 โวลต์นะครับท่านผู้ชมดูตัวนี้ได้เลยนะครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของคุณเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จะง่ายสะดวกต่อการ ใช้งานของผู้ใช้นะครับของเรานะครับ ผมก็จะติดไว้แถวนี้เนาะกำลังวางแผนกันอยู่ ไม่ได้เอาเข้าตู้นะครับท่านผู้ชมเอาออกมาอย่างนี้แหละครับเอาไว้อย่างนี้เวลามีปัญหาอะไรจะได้ง่ายต่อการแก้ไขต่อการประกอบเนาะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นพวกชุดสายเดินต่อเดินสำหรับเข้าเบรกเกอร์เดินเข้า charger นะครับ เป็นสาย ชนิดของVSS นะครับ ตัวนี้เบอร์ 2.5 ท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนี้เบอร์ 4 นะครับสำหรับเข้าแบตเตอรี่ได้นะครับ ตัวนี้ ก่อนนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้เนาะ อันนี้ชุดนี้ก็คือแผง 160 วัตต์ 2 แผงนะครับท่านผู้ชมแบตเตอรี่ 120 แอมป์ 2 ลูกนะครับ เป็นมือ 2 นะครับ ผมก็หาแถวสุรินทร์นี่แหละแบตเตอรี่นะครับ มาดูนี่เลยนะครับ ไฟฟ้าเล็กๆของเราแต่ว่าแบตเตอรี่ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นลิเธียมนะครับลิเธียมไอออนนะครับของที่พี่เขาส่งมาให้จากกรุงเทพนะครับ ผมให้มา test ดูก็เลยเอาไว้ใช้ไฟเล็กๆน้อยๆตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์น้อยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ run อยู่เนาะ ขนาดนะครับอินเวอร์เตอร์ตามนี้นะสเปคมันนะครับ 220 โวลต์นะครับ 150 วัตต์นะครับ max ที่ 150 วัตต์ ก็ผมเอาไว้ใช้พวก บัตรกรีนะครับ พวกเชื่อมบัตรกรีนะครับ ใช้ไฟไม่เกิน 150 วัตต์ คือเป็นที่จุดบุหรี่รถยนต์อย่างนี้แล้วเสียบเข้าตรงนี้เนาะ ที่จุดบุหรี่รถยนต์ มันต่อจากแบตมานะครับ เป็นที่ ปลั๊ก 12 โวลต์นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาเสียบเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เอาปลั๊กพ่วงเนี่ยไปเสียบต่ออีกทีเนาะ สายมันนะครับเนี่ย ปลั๊กพ่วงเสียบต่ออีกที แล้วก็เวลาใช้งานก็เราก็เปิดไฟเอาตรงนี้ แล้วก็เอาพวกบัตรกรีอะไรมาเสียบเอาตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายเสียบต่อเข้าแผงนะครับ แล้วก็ยาวแผงยาวไปนู่นนะครับ ลายไปนู่นเลย แผงที่นู่น ต่อมานะครับ เข้าแบตเตอรี่ง่ายๆเลย นะครับผม แบตเตอรี่นี่มี charger ในตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องต่อ charger อะไร เพราะ charger solar charger มันอยู่ข้างในนี้อยู่แล้วนะครับ 30 แอมป์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ตัวนี้เอามาดึงอินเวอร์เตอร์น้อยๆนะครับ ใช้ได้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ อากาศช่วงกลางวันนะครับ ที่บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ยกออกมาทำข้างนอกนะครับ ห้องทำงานตากอากาศนะครับผม <laughs> ลมเย็นดีนะครับ ช่วงนี้ที่สุรินทร์เนาะท่านผู้ชม นะครับ เป็นระบบเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมก็ประกอบให้ คุณลูกค้าแถวบ้านเขาขอให้ประกอบให้นะครับ ก็จะ ยินดีนะครับทำให้ได้ระบบเล็กๆนะครับท่านผู้ชม ก็มุมอุปกรณ์นะครับ ขาดไม่ได้ตอนนี้ นะครับตากล้องต้องกาแฟนะครับ กาแฟสดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เยอะแยะเลยอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับพวกผมไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ว่าพวกผม เรียนรู้เรื่องช่างนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เรียนจบช่างอะไรมาเลยนะครับ ผม ก็เรียนรู้เรื่องการทำช่างแบบว่าการพึ่งตนเองนะครับ ว่า เราจะติดโซล่าเซลล์เราก็ต้องมีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับ เอาไว้สำหรับเราใช้งานเนาะท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับผม นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันติดตั้งนะครับ เดี๋ยวจะ แชร์ให้ดูอีกทีนะครับท่านผู้ชมพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ส่ง ถ่ายไว้ให้ดูนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับสำหรับทุกการติดตามนะครับ ผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับท่านผู้ชม เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ